พักเที่ยงวัน ไก่ทอด ลาบหมู มามาข้าวเที่ยงวัน
เฮ้ย เจ้ามันเป็นสีดำเครื่องหนึ่งขาวเครื่องหนึ่งสีสวยมากเพราะเขาไงเป็นสีแม่มันเป็นอย่าง
เดี๋ยวแล้วหนีไง
ตายแล้วโทรศัพท์
จะจัด ห่างแล้ว โอ้ย
มันดูดไม่ได้หลายเพราะอะไร
พักเที่ยงของ
เดี๋ยวนี่คืออะไร
ทำงานโรงงานจ้าพักเที่ยงกินข้าวเที่ยง
โทรศัพท์ตายมึงก็ไม่ได้ไหวเล่นนะเนาะ
โอ้ย ยิงมันไง ผม
มันมาไหวก็ได้
เออ นั่นเนี่ย
อืม
ผม
พ่อพ่อเห็นได้พ่อสอง
คือไหม
ผมยาว
คือไหม
สามนี่มันพ่อได้พ่อแต่ว่าจอจอมันสั่นดูดู
นี่ไง เอ้า ทุกคน ไปเลย ก็เจ กูไม่ไหว
ลาบหมู
กูไม่ไหว
ตรงไหน
ทุกคน
ว่าไปก็ไม่เห็นมี
นั่นสร้างให้มึงลูกพ่อสามหมื่นเมื่อวานตอนนี้ตั้ง
ว่า
หลายหมื่นอยู่
หืม
สองสามมือ สองมือ
แล้วก็
จะไปแบกขึ้นมายามันก็มียายามันระเบิดได้ยัง
เอ้า
เบอร์เบอร์ดอกเบอร์เบอร์
นี่ นี่ไง ยังไงไง
มาสองหยังของถือกมันสมมันฟัง
นี่พันไหนพันสี่พันห้าพันสามพันหกพอแล้ว หลังแค่ เรียนยังเขาเป็นนักเขาแพงมาก รักมาโทษมากมีแอบอยู่
ไม่
มีแอบเปิดแอบได้กับพ่อละ แม่เขาบอก
แล้วเลยนะบอกว่าเพจแกะให้หน่อยดิ
ปะ งู
จะไปเล่นเที่ยวเล่นเด้อเล่นเนี่ยเขาเล่น
เอาไหมเนี่ย
เป็นโอเคนะ
ไม่ไม่เคยกินอ่ะ
แกมาเปิดแอปได้ค่าในเงินหมื่นน้ำเขา นี่แอป
ตลาดเอากินเดียวเนี่ยอร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวปะ ปะ สวย หยุด โอ้ย เออ
ว่าผมลูกก็ได้หลายปีแล้วสามปีสองสามปีแล้ว
ปะ
เสียพ่อได้
ไม่เอา
สด ลาบหมู จิ๊ดจ๊าด
ไม่ได้ไปปวดที่ยังมากไม่มันทำไงแล้วไปไหนเดียว
ซื้อมันก็ต้องซื้อบ่อยๆเนี่ยเอาดีๆไปเลย
ซื้อบ่อยอยู่ไสภาษาบ่ได้ซื้อจักเทีย
นั่นแหละ
นี่แต่เขาซื้อให้เขาให้กูก็ให้ทั้งนั้นไม่ซื้อ
นั่นพูดว่าเอาใหม่นั่นไหม
ตอนนี้สร้างให้ก็หลายปีแล้ว
ว่า
แต่มันอยู่น้ำมันใหญ่หมด ของข่อยก็บ่เคยได้ซื้อ กิ๊กก็ซื้อให้บอกอีตุ๊กก็ให้บ่มีซื้อสามเดียว
ไป
แต่ว่าก็ซื้อแหละเป็นของเจ้าของ
เรื่องเรื่อง เรื่องการ
แต่เขาให้เขาไม่ซื้อเดียว
ไอ้ซันนี่มันก่อนนะ
งานที่ซื้อ
การเดียว
มันเท่าไหร่ ที่จะบอกว่าซื้อ
จางโย
อันกี่มันฝาดไม่เดียวเนาะนี่บ่ฝาดเนี่ย
เดี๋ยวแจ้
ไม่ซื้อให้นะไปเสียเลย แต่เขาให้ข่อยเขาใจเขาของเขาเขาให้
อืม
นี่ต้องซื้อ
แซ่บ เหลือพวงดิบ
แบบ
ยา
เป็นยาเนาะ
ลดความดัน
เป็นยาเด่น เหลือพวง
เรื่องหมูกันได้เลย
เป็นยา
ไม่เป็นอะผม
ไม่ขม
กินไม่เป็น
เป็นยาด้วยเนี่ย
แต่ถ้ากินกับกะปิหนูกินนะที่เราใส่กะปิอะ
ใส่ไว้ที่ไหนถุงเนี่ยเอาให้หมด เจ้าแก่ว่าของร้านแก่ หากินได้น้อยหน่อย อย่างนี้ก็เสียวแถว น้อยหน่อย
ยัง
หาหลานเห็นเห็นเขาซื้อรถของบ้าน
เพื่อน
คุณแม่เอาไปให้หลานขี่ขี่ข้าหลานเลย
ได้เหรอ
ยายเขาเป็นคนขับแต่ว่าพา
รถอะไร
เหมือนที่อยู่ฟาร์มจระเข้
อ๋อที่ที่เหมือนตามหมู่บ้านอะนะที่ว่ารถเข้าหมู่บ้านอะนะ
เออสงสัยเอาไว้ให้หลาน
เนี่ย แต่แค่บางทีเราเข้าหมู่บ้านแล้วเราขี้เกียจเดินอย่างเงี้ยเขามีบริการอ๋อรถแบบนั้นน่ะเหรอ
หน้าบ้านเขากว้างนะ
เขาเรียกว่ารถสนามกอล์ฟอะตีกอล์ฟอะที่ว่า มีพวกแคดดี้อะเป็นคนขับอะ
เอาไว้
เอาไม่ให้เขาทำให้ครอบครัว
มันนะมันถึงสนิมเราได้แต่ว่าเดี๋ยว
เรามันไหลตาเนี่ย
เอาไว้ที่บ้านหลานขี่เนี่ย
ว่า เออ
ขี่ในบ้านเขาน่ะ เอาขับแล้วหลานก็มีคน
โอ้ย
สถานที่มัน
โอ้ชมวิวใหญ่บ้านเขาใหญ่กว้าง
เป็นเด็กอันไงบอกว่า
หยัง
ตรงนั้นยากกว้าง
รถผู้ใด
ยังไง
ขอบคุณค่ะ